สวัสดีครับสำหรับรายการ Arena Gamer นะวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะกับเซิร์ฟ Cosmo นะฮะกับมินิเกม Bedwar นะครับก็ห่างหายไปกันนานนะตอนนี้เขาก็เริ่มกันแล้วนะแล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ โดนด่าใครนี่ใครก็ไม่ สุดยอดนี่มันทีมมันแท้ๆ ก็ ที่หายไปนานนะเพราะว่า ติดกันบ้านนะครับติดกันบ้านที่โรงเรียน นะ ติดกันบ้านที่โรงเรียนนะ ก็เลยหายไปเกือบเดือนมั้ง นะฮะ ก็เดี๋ยว <laughs> คลิปก็กลับมาแล้วนะฮะสำหรับ1คลิปนะต่อ1เดือนอะไรอย่างงี้ <laughs> เยอะไปมันเยอะไป ก็คลิปก็อาจจะไม่ค่อยมีนะครับรอปิดเทอมนะถ้าเราปิดเทอมนี่ผมจะ แบบรีบอัพคลิปอะไรอย่างเงี้ยสุดยอด คือตอนนี้ก็เจ็บคออยู่เหมือนกันนะครับโอ้ย นะฮะ ก็อาจจะพูดอะไรเยอะไม่ได้นะครับ แต่มันว่างอาทิตย์นี้อาทิตย์เดียวนะก็ ไอเสาร์อาทิตย์นะบางอาทิตย์ผมก็ไม่อยู่บ้านนะส่วนมากเดี๋ยวแป๊บนึง เดิน ไปแล้ว ก็ Bedwar นะเป็นเกมตีเตียงนะฮะตีเตียงคนอื่นนะฮะแล้วก็ เราก็จะชนะนะครับซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วเนี่ยเล่นไม่ถูกเลยเนี่ย Smoke weed every day ไปช่วยเขาก่อนแล้วกัน เขาไปถึงนู่นยัง มาแล้ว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  เอาเพื่อนเอาไป กลับเอาไปเลย นั่นแหละไป ผมก็ขยับมาไม่ค่อยได้แล้วแต่เดี๋ยวกันฐานอย่างเดียวแล้วกันเนาะ มาไอ มันลื่นๆเหมือนเดิมเลยฮะ มันจะเป็นสักพักหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวก็หาย เย่เย่ Smoke weed every day ต้องทำต้องรีบทำไว้นะ Ender Chest นะเป็นสิ่งสำคัญในการฟาร์มเลยทีเดียว นะฮะถ้าไม่มีนี่ ก็เหมือนแบบ จนนะอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวเราต้องกันฐานให้ดีที่สุดนะ skin สีส้มๆอาจจะมีคนรู้ครับว่าผมทำ skin เรียนอะไรมาเป็นแบบอะไรมานะฮะ แหม แต่ผมจะไม่บอก ใครต้องการมาเลยเด้อ เดี๋ยว สีม่วง smoke weed every day แล้วกันเลย แบ่งกัน เอา Ender Chest ชีวิตแค่โดนทำลาย อะไรของมัน <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละเดี๋ยว ไม่ใช่ละ ต้องท ตรงนี้นะฮะ สองอัน อันนี้วางตรงนี้ อีกอันวางตรงนู้นใส่ไปก่อน ดึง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 เดี๋ยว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 สีอะไรมาสีม่วงมา ดึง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  smoke weed every day ดึงดึงดึง ไปโอ้ยโอ้ยตรงกลางกลางกลางบวกกลางกลางบวกกันผมเอาไปวางแล้วผมก็พีชีพ วางแล้วพีชีพวางแล้วพีชีพ วางแล้วครับไอ้นี่มันไม่รู้อะไรเลยเนี่ยฮะไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้อะไรบ้างเลยไม่รู้อะไรบ้างเลย เอาพี่สีม่วงพี่ม่วงครับฟาดครับเก็บทองกันครับ เฮ้ยพี่ม่วงพี่ม่วงฟาดฟาดนั่นอ้าวเรียบร้อย พี่ม่วงโหดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับ smoke weed every day สีอะไร ม่วงเฮ้ยเอาพี่ม่วงเรากลับแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ม่วงรีบไปไหนอะเอา มันมีทางขึ้นอีกกลับ เอ้ย นั่นตัวอะไร เฮ้ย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 ฮิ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 หมัดมวยไทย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 ดูยูโนมวยไทยดูยูโนมวยไทยดูยูโน มันไปแล้ว ดูยูโนมวยไทย มีของโกงมีของโกงมาตรงกลางนี่ยิงกันเป็นบอยแบนด์เลยฮะ นี่บอยแบนด์บอยแบนด์นั่นตัวอะไรฮะ นั่นตัวอะไร นั่นตัวอะไรนั่นตัวอะไรอ่ะเอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอายิงแรงไว้เอ้ยเอ้ยเอ้ยล่วงล่วง เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาล่วง อันนี้เนี่ยอะไรฮะนี่ตัวอะไร ฟาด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  smoke weed every day ตาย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 ติดติดติด ติดติดติดอย่าอย่าอย่ายิงอย่ายิงฟุกนี่ลองดิจิตอล ปึ๊บมันเล็งผมอย่างเดียวเลยนี่หว่า เพื่อน เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเพชร บวกนะครับบวกแล้วครับ เพื่อนเราเก่ง เก่งมากเก่งเก่งเก่งใส่ใส่ใส่ ใส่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  โอเค บุกดีไหมผม ว่าไม่ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อเพชรอ๋อเก็บเก็บเก็บดีมาก ทำอะไรอ๋อ โอเคฮะทีมผมกันตรงกลางแล้วเอ้ยคุมตรงกลางแล้ว น่าจะใช่มาแล้ว ปิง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  ฟาด เรียบร้อย ไปไหนไปไหน ไปไหน ไปไหนอะไปนู่นแล้ว โอ้เซ็ง เซ็งเลย แป๊บนึงนะ กาลีน่ามาเอาก่อนแล้วกันเนาะคนที่ทักมานะอุ้ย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  เก็บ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  นู่นนู่น ยิงตูดยิงตูดเอาโดดโดดล่วง อุ้ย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  มันมามามันมามันมามันมาฟาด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 เรียบร้อย บ๊ายบาย ตรงนั้นอะไร ตรงนั้นอะไรเอาเอาเอา เอา เอาเอารับเต็มเต็มเอา ปิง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 เอาเรียบร้อย อะไรของมันวะ คุมตรงกลางแล้วผมไม่ต้องกลัว เดี๋ยว เอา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 ปิงปิง ปิง เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มา ปิง ปิงปิง ปิงกลับกลับไปกลับไป ปิง ปิง มัน comeback มัน comeback ตรงนี้มาเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ็มเอตก เดี๋ยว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 ข้างหลัง มาแล้วครับ ปิง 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 เรียนปฏิบัติการไล่ยิงตูดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ตรงนู้นงานใหญ่ตรงนู้นงานใหญ่ เฮ้ยเดี๋ยวมันมาอ้าว มันตอนลง เฮ้ยเดี๋ยวผม ท้องแข็ง เดี๋ยวนี่อะไร กันทันกันทัน เฮ้ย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 มาได้ไงอ่ะมาได้ไงอ่ะพี่เรียบร้อย ปิงปิง ปิงปิง เดี๋ยวเดี๋ยวสีเขียว ตรงนี้กำลังมันนะ มันวาร์ปได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพชร แป๊บ โอเคเก็บเก็บเก็บ แหมคุมตรงกลางนี่สุดยอดเลยฮะเดี๋ยวนั่นอะไร ปิงปิง ปิง ปิง ปิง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 ต่อดิปิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดน ปิง ปิง ปิงไม่โดนเลยเหรอปิง จะตายแล้วจะตายแล้วโอ้โห โอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาฮึบ โอเค เดี๋ยวใครมาเอาเพื่อนเรามา ปิ้ง เอ้ย อ๋อตรงนู้นตรงนู้น เดี๋ยวรอก่อน <coughs> ปิ้ง ฮึบ เดี๋ยวปุ๊บ เฮ้ย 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 เฮ้ยไม่โดนไม่โดนเฮ้ย เฮ้ย ปิง ปิง อ๋อหนีมันหนี มีของมันในเราไม่มี โอเค โอเครอมันมา นี่อะไร ปิง แหม่สบายมาแล้วมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยปิงปิงปิง ปิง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 อ้าวล่วง ปิง ปิง ปิงอุ้ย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 ไหลไหลเอ้ยไม่นะ ไม่นะ <coughs> ปั๊มคิวได้เยอะเลย Smoke weed every day ตะดำเตตะดำเตแน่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  ไอพวกเดนนูบฟาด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  ฟาดฟาดมัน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 โอเคหมดหมดกลับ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  เอาเว้ยโดนกับดัก ใครทำ เอ้ยถอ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 ย ถอยเร็ว วิ่งไม่ได้เร็วฮึบ ชึบ กี้โดนอะไรยิง โดนกับดักตรงนี้อ่ะ โดด เอ้า Ender Chest ไปแล้วฮะ เดี๋ยวไปเอา Ender Chest มาเพิ่มก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงนะ เฮ้ยโอเค ยึดวางวางตีล่วงตีล่วงช่างมัน ตึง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 ขอให้มันอย่าตีนี่ก็พอแล้วโอ้ ไปฮะ ทุกคนครับ ได้เวลา revenge กันหรือยังครับ ถ้ามันอยู่ข้างหน้าผมผมจะไม่ revenge ครับนั่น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 เพื่อนเรา เพื่อนเราถ้าล่วงไปเองนี่จะฮามากนะฮะอ้าว อ๋อวิ่งไปตีวิ่งไปตี ใช้ได้ใช้ได้อันนี้อะไร อันนี้อะไร อันนี้อะไรอันนี้อะไร ล่วง เพื่อ ผมเล่นแบบไม่มีสติสตังค์อยู่นะฮะก็ไม่ต้องสงสัยนะทำไมเล่นนุนุอะไรอย่างนี้ นะฮะสะใจกับตอนแรกเกินไปนะฮะ สะใจเกิน ใช่ใช่เดี๋ยวผมหาธนูให้ได้สักอันนะเดี๋ยวค่อย เอาคืนอะไรอย่างนี้ เอาดาบอันหนึ่งก่อน อ๋อลืมไป แค่นี้ก่อนนะเด็กพวกแกเอาไว้ ไอเพชร3ก้อนนี่ก็อย่าเพิ่งใช้นะ เดี๋ยวรอธนูก่อนจะได้มันกันอีกรอบ มันจะไม่ได้มากันอีกรอบนะรอก่อน คือมันมีทองแล้วไงมันมีเชสตรงนู้นแล้ว นะครับ เครียดเลย เครียดเลย ไปเอาไปแค่เนี้ย เอาโอเคเดี๋ยวเอาไปอีก ที่ขุด ผมคือแบบเคยผมเข็ดแล้วฮะตอนนั้นเข้าไปโดน Ender Chest ขวาง ออกไม่ได้ แบบต้องนั่งแล้วก็ก็ออกนะในที่สุดก็ออกไป บอลเหลือจะเก็บเอาหมดแล้วพอดี ไป เอา ทองนี่หว่า ผมจะไปดักตรงนู้นดีกว่า ก็จะตายอีกนะเพราะว่าฝั่งเราทองมาแล้วก็เดี๋ยวสบายแล้วมั้ง สีเขียว สีเขียวรอ เอ้ยเอ้ย เอ้ยหันหลังหันหลังก็เสร็จผม หันหลังก็เสร็จผมหันหลังก็เสร็จผมหลังหลังก็เสร็จผมหลังหลังก็เสร็จผมลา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  ใครหันหลังนี่เสร็จผมหมดนะผมตุยหมด ไปทองทอง ทางนู้นแล้วเว้ย กลับกลับกลับ ไอ้นี่มันก็กินยาจ้าง เดี๋ยวมันตายทั้งคู่เลย ดึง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  ไปตัดทางมันตัดทางกันฮะตัดทาง มันทำอะไรอยู่ บ๊ายบาย ตัดการเชื่อมต่อ disconnection บาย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  โอเคมันกระโดดมันทำอะไรข้างล่าง bye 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 ดึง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  เรียบร้อยทอง เก็บไฟเช็คก่อนเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวฟาดมัน ฟาดมันให้ร่วงฟาดมันให้ร่วง เรียบร้อย เอางง เอาผิด ธนูมีแต่ไม่มีลูก เยี่ยม กลับ <laughs> เรียบร้อยครับสีเขียวแหมมันไส้มานานโดนไปแล้ว ใครตีวะ ฮ่าสีส้มตีไงต่อไปมันต้องมาตีเราแน่นอน แล้วเราก็ไม่ได้กันอะไรเลย <coughs> ไม่ได้กันอะไรเลยจริงๆ มันต้องมาฮะมันต้องมาแน่นอน ทางผมอะ เดี๋ยวฆ่าสีเขียวให้หมดก่อนเลยคนหนึ่ง โอเค นั่น ไปผมไม่เก็บให้มันก่อนดีกว่า ไอ้สีเหลือง ไอ้สีนั้นน่าจะจำสีไปแล้วนะฮะ โอเคสี <coughs> ทางนู้น ตัดการเชื่อมต่อแป๊บ ไม่ต้องตัดตังก็ได้ ขุดนี่เดี๋ยวเอ้าของเราไปอีกแล้วเหรอโอ้โหเซ็ง ขุดนี้กัน มันลก เดี๋ยว ผมว่ามันเตรียมการมาบุกแน่เลย บุกก่อนแล้วกัน เปิดก่อนตรงกลางนั่นไง การสปอย นั่นฝั่งเราจะไปถึงแล้วแล้ว เอาไงดี หมดแล้วเอาไงดี หมดแล้วก็ผมบุกครับ เดี๋ยว รอต่อ ดี นินจาครับนินจาเราเป็นนารูโตะ ตรงนี้ ดูคน ฮัลโหล my friend เรียบร้อย นินจาซัสเซ็ต ไปแล้ว เดี๋ยวตีดิ กลับ เดี๋ยวมันไปฐานเราเปล่าวะ ถ้ามันไปฐานเรานี่ยิ้มเลยนะ มาแล้วมันได้ไปฐานเราเว้ย ไงดีไงดี เอาไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีไปไหนไปไหน พี่ครับพี่ครับไปไหนครับ ยิงกันนำแล้วครับ พี่ครับไปไหนเอ้ยฐาน ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ยมันบุกมันบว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 ก เหลือสีอะไรสีเขียวยังเหลืออีกเหรอ อุ้ยกลับบ้านกลับบ้านเร็วๆอย่าให้มันมาบ้านเราได้ก็พอนะฮะตั้งหลักใหม่พอ รอรอรอต่อ ฮ่าฮ่าเรียบร้อยแผนของผมสุดยอดไปเลย นินจานะนินจา โปรดจำเอาไว้จงจำเอาไว้ นี่คือนินจา <laughs> ทีนี้แหละ เราก็จะไปบุกมันอย่างเต็มพิกัด ถ้ามันไม่บุกเรามาก่อน <coughs> ตายกันหมด อ้าวมาแล้วมันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว มาก็ฆ่าหมดฮะไม่ต้องกลัว มีระดับนี้แล้วเอาชุดเก่าไปก่อนเผื่อมันมา โอเค ดาบใครเอาไหมเอาไป เพชรนี่ใครเอาไหมเนี่ย ผมเอาเองก็ได้นะ ทำอะไรได้มั่งเนี่ยเพชร <coughs> 10 ไดมอนด์ ทำอะไรไม่ได้เลยมั้ง เชื่อฮะเดี๋ยวมันต้องมานะฮะ นั่นส้มบุกส้มบุกมันมาแล้วมันมาแล้ว บวกบวกบวก บวกดีรออะไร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 เอ้าไปไหนไปไหน เอ้าจะวิ่งรอบจะวิ่งรอบโลกเหรอะ ฮะจะวิ่งรอบโลกเหรอะฮะ ฮะฮะฮะจะวิ่งรอบโลกวิ่งรอบโลก ชึบชึบ โอเค ไป ลาลาลันตา รุนรุนรุนเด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 มันอยู่ไหนฮะ เดี๋ยวไอ้การใหญ่ของเพื่อนเรานี่มันจะโดนตีไหมเนี่ย <coughs> อุตะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสีเขียวมันโหดนั่นใครสีม่วงสีเขียวอยู่นู่น อ๋อนู่นนู่นนู่น ว่าไงเพื่อนเพื่อนเพื่อนมีธนูไหมเพื่อนอุ้ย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  มันบุกบนบุกบนต้องออกซ้ายออกซ้าย ฮึบฮึบอุ้ยอุ้ยโดนโดน ยิงยิงล่วงล่วงล่วงเอาตกตกฟาดฟาดสิครับฟาด เอ้ยสุดยอด โอ้เย่จบแล้วนะครับผมอาหาชนะไปด้วยดีนะด้วยเวลา40นาทีโดนยืดเกม <laughs> ผมยืดเกมเองแหละ นะฮะก็โอเคนะก็ถ่ายแค่นี้พอนะครับเดี๋ยวผมไปนอนแล้ว ก็คลิปนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมไลค์ Subscribe นะครับ ก็อาจจะไม่ได้เจอกันอีกนานนะ <laughs> นะก็ฝากถึงเซิร์ฟคิปเปอร์ด้วยนะก็อาจจะไม่ได้เข้าไปอีกนานเลยนะครับก็จนกว่าจะแบบหยุดยาวอะไรอย่างนี้หรือก็ปิดเทอมอะไรอย่างนี้นะครับปิดเทอมเล็กเทอมใหญ่นะฮะ ก็อาจจะแวะเข้าไปบ้างนะฮะประมาณสักเดือนละครั้งสองครั้งนะฮะ โอเคฮะไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ bye bye see you เย่